คลิปนี้ก็ จะมา ให้ดูสายพานนะครับ ก็มีหลายท่านหลาย คนถามเข้ามาอยู่ครับว่าใช้สายพานเบอร์อะไรเดี๋ยว ผมเพิ่งไถมา ก็ ผมใช้เป็นของ อันนี้เพิ่งซื้อใหม่นะครับ ห่วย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  เป็นของตราจระเข้ลูกโลกนะครับ ผมก็ใช้แค่ยี่ห้อนี้เลยครับตั้งแต่ อันนี้มาครับ อันก่อนก็เป็นจระเข้ที่ใส่เมื่อปีที่แล้วนะครับ ตอนที่ผมทำคลิปลงว่าเปลี่ยนสายพานเมื่อช่วงก่อน น่าจะช่วงนี้แหละครับของปีที่แล้วที่ก่อนจะ ลงหว่านข้าวนะครับของปีที่แล้วก็เป็น ตราจระเข้นะครับลูกโลกเหยียบลูกโลก เป็นเบอร์แปดสิบสองครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ขยับเครื่องครับที่จริงมันยาวกว่าตัวก่อนตัวก่อนเป็น เออเบอร์แปดสิบเอ็ดครับ แต่ผมไปเอาเบอร์สิบสองเป็น ตัวใหญ่กว่าเดิมครับ ตัวยาวกว่าเดิมครับ ก็ เป็น จระเข้เหยียบลูกโลก นี่นะครับ ตราเขาก็เป็นแบบนี้ แต่นี่มัน เริ่มสึกแล้วครับ เพิ่งเปลี่ยนครับ เพราะว่าขาดเมื่อตอนที่ ขนมันตอนที่รถติดหลุมถ้าใคร สังเกตนะครับ ก็ใช้ของลุงครับ แล้วก็ถอนเสร็จก็ได้ไปซื้อมาตัวนี้ เบอร์แปดสิบสองนะครับ เส้นละ สองร้อยหนึ่งบาทนะครับผมซื้อ ทั้งสองนี่ก็สี่ร้อยสองบาทครับ ตอนนั้นซื้อปีที่แล้วซื้อเบอร์แปดสิบเอ็ดมันร้อยเก้าสิบกว่า ได้แล้วมาอีก นี่ก็ไถก็ค่อยจะเสร็จเปลี่ยนเป็น ผานใบจานเอาครับทีนี้ ไม่ใช่อะไรหรอกครับนี่ตัวนี้หลุดครับ ผานหัวหมูหักขี้เกียจกลับไปเชื่อมครับ ก็เกือบเสร็จแล้วครับครึ่งหนึ่งเหลืออยู่ หลายรอบอยู่ครับ เกือบได้ครึ่งแล้วครับ นี่ครับ จากนี้สบายเลยครับเนี่ย <laughs> ก็ อืม ตุ๊กตาก็ตกแล้วครับ ไม่ไม่ใช่ตกเพราะอะไรล่ะครับนั่นครับ กิ่งยูคาครับใบยูคากวาด อันนี้ก็ถอดออกครับหักไอ้ที่ใส่ดิน เชื่อมไม่แน่น ผมแค่เต้มเต้มไว้ แล้วมันโยก แล้วมันก็หลุดเลยครับ ก็เลยถอดออกเลยครับ อันนี้ผมซื้อน้ำมันมาสี่ร้อยนะครับ วันนี้เพิ่งใส่ไปยังไม่ถึงครึ่งครับ ประมาณห้าร้อยน่าจะได้แล้วครับไถเราไถเดินตามนะครับ น้ำมัน อันนี้ก็เป็นสลิงที่ดึงตั้งแต่ตอนขนมันครับ ไม่ได้แก้ออก โยงยางแล้วไม่ได้ล้างรถเลยครับ ฝนตก โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ อ้าว ฝนจะมาอีกไหมครับนี่โอเคครับ